สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายนะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้สมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา แน่นอนที่สุดนะครับเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักแข่งจักรยานยนต์ทางเรียบนะครับซึ่งไปแข่งขันในระดับชิงแชมป์โลก และก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ซูเปอร์ไบค์ในสนามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ ฟีม รัฐภาคย์ วิไลโรจน์ไปติดตามเรื่องราว และประวัติที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทย เล่นสนุกเล่นได้นาน ทนทาน มั่นใจ ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฟีม รัฐภาคย์ วิไลโรจน์ชื่อนี้จริงๆ พี่ตู่อาจจะไม่ต้องอธิบายเลยนะฮะ เพราะว่าคนทั่วประเทศเนี่ยรู้จักฟีมดีอยู่แล้วนะครับ รู้ว่าเป็นสุดยอดนักแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบ แต่ว่าต้องถามนิดนึงนะฮะ คุณพ่อคริสต์มาสวิไลโรจน์
ครับ
ชื่อนี้ทุกคนก็รู้จักเหมือนกันว่าเป็นสุดยอดนักบิดมอเตอร์ครอสที่เป็นแชมป์มาเก๊าถึงห้าสมัย
ครับ
ต้องถามว่าฟีมมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
ก็ผมจะเป็นคนโตครับมีพี่น้องทั้งหมดสามคน
ฮะ ครับ
ก็เป็นผมแล้วก็น้องชายก็คือโฟร์ทรัตพงศ์วิไลโรจน์แล้วก็ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งครับเป็นน้องคนสุดท้องก็ชื่อน้องฟ้าครับ
ฮะ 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 ครับทราบมาว่าคุณพ่อนี่ปลูกฝังฟีมตั้งแต่สมัยฟีมสี่ห้าขวบเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนเด็กๆเนี่ยคือผมยังไม่ทันรู้สึกว่าผมชอบเลยคือ คุณพ่อก็พาไปที่สนามแข่งแล้วครับคือรูปเนี่ยถ้าถ้าถ้าผมกลับไปดูที่บ้านเนี่ยมันก็จะมีรูปผมตอนเด็กๆอยู่กับรถคุณพ่อบ้างอยู่กับสนามแข่งบ้างคือเหมือนเราได้ปลูกฝัง
อ่า ฮะ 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 ครับซึมซับ
ที่ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือคุณพ่อเนี่ยอยากชอบนะฮะอยากให้ผมเนี่ยมาเป็นนักแข่งเขาก็ฝึกให้ตั้งแต่เด็กเลยนะไม่ว่าจะเป็นเริ่มแรกเนี่ยผมจำได้ว่าเป็นจักรยานก่อน
ฮะ ใช่ อ๋อ แน่นอนฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้สี่ล้อนั่นแหละฮะแล้วก็ค่อยๆถอดทีละสองล้อออกฮะ
ครับครับครับ ทีละสองล้อออกครับ
จนคล่องแล้วก็เราก็สักหน้าประมาณ สี่ห้า ขวบครับ คุณพ่อก็จะมีรถเออเขาเรียกว่ารถ คิว อาร์ ห้าสิบ ตอนนั้นจะเป็นของใช่ Honda คิว
คันเล็กๆฮะใช่
อาร์ ห้าสิบซีซี
ครับ ครับ
แล้วก็มาขี่รถแบบคันใหญ่ๆ ตอนนั้นน่าจะเป็น Honda Night ขี่รถมีคลัตช์ได้น่าจะสักไม่ไม่แน่ใจครับประมาณสัก
ฮะ
แปดเก้า ขวบผมไม่แน่ใจ
อ๋อครับผมแล้วเริ่มลงทำการแข่งขันแบบเอาละเข้าสู่สนามแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่
คือถ้าเริ่มทำการแข่งขันในประเภทมอเตอร์คอร์ส ห้าสิบ
ใช่ใช่
ซีซีเนี่ยพอขับขี่เป็นตอนประมาณ สี่ห้า ขวบผมก็เริ่มเข้าแข่งขันก็คือเข้าไปแบบ
แข่งแล้ว
ไปหาประสบการณ์เรื่อยๆจนไปร่วมแข่งขันกับเขาได้จนเรามีความชำนาญแต่ช่วงนั้นเนี่ยผมก็ฝึกประเภท
ครับ
road racing เข้าไปด้วย
อ๋อครับ
คือที่มีอาจารย์หรือว่าเป็นนักแข่งมืออาชีพเนี่ยเข้ามาสอน
ครับ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคุณพ่อผมเป็นอาจารย์ฝึกสอนด้วย
ฮะ
ผมก็เลยได้เข้าไปตรงนั้นง่ายขึ้น ผมคิดว่าผมไม่ไม่ได้เก่งกว่าทุกๆคนคือเราได้โอกาสที่ดีจนตั้งแต่เด็กเลย
อือฮึ
คือถ้ามีคนที่สนับสนุนแบบผมอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมว่านักแข่ง
ฮะ
ในประเทศเราก็มีเก่ง คือเราฝึกตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลย
ฟีมกำลังจะบอกผมเป็นในๆว่าจริงๆแล้วเด็กไทยเราทุกคนสามารถที่จะเก่งได้
ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าไปฝึกอย่างถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าแชมป์แรก ของฟีมรัฐภาควิไลโรจน์สำหรับการแข่งขัน
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
จำได้ไหมฮะ
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
รายการ Honda Champion Day ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นน่าจะอายุ สิบเอ็ด นะครับ
สนามไหนฮะ
สนาม Thailand Circuit นครชัยศรีครับ
อ๋อครับผม
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ไม่ให้ลงหรอกครับ เพราะว่าเรายังไม่ชำนาญ
อ๋อ
<laughs> คือเขาอยากให้ลงไปแล้วชนะเลย เราจะได้แบบว่า
มีความมั่นใจไง
มั่นใจแล้วพอเด็กมีความมั่นใจเนี่ย
อืม
มันก็อยากให้เราไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าลงแข่งขันต้องได้แชมป์ ถูกไหมฮะ
เขาจะพูดอย่างนี้ตลอดครับ คือลงแข่งขันยังไง ทุกครั้งต้องได้แชมป์ คือเป้าหมายของผม เข้าที่สองผมก็ยังร้องไห้เลยตอนเด็กๆ <laughs> ก็มีบ้างครับ
<laughs> มีความรู้สึกว่าต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับทีนี้ยังไงต่อฮะพอหลังจากที่ได้แชมป์ Honda One Make Race วันนั้น
ก็หลังจากได้ได้แชมป์ในปีนั้นเลยก็ได้แชมป์เอ่อ Honda Night One Make Race ก็ขยับขึ้นมา
ครับ
Honda Night แล้วก็มาขับเป็น Honda Sonic เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
แล้วก็มาเป็น
อืม
Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
จนอายุสัก สิบสี่ หรือ สิบห้า นี่แหละครับ
ครับ
ก็เหมือนทางบริษัท ไอ พี Honda สนับสนุนให้ผมเนี่ยได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันในรายการชิงแชมป์ญี่ปุ่นหรือว่า All Japan อีกปีต่อมาเนี่ยเขาก็เลยสนับสนุน ต่อเนื่องเลยฮะ
ครับ
ให้ผมลงแข่งในรุ่น สองร้อยห้าสิบ ก็ปีแรกก็จบอันดับ
ฮะ
เจ็ด ของ All Japan อีกปีหนึ่งก็ได้รองแชมป์
ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองไปร่วมการแข่งขันในชิงแชมป์โลก แล้วก็ได้
ฮะ
top สิบ ได้อันดับที่ สิบ ก็ชีวิตช่วงนั้นนี่ก็เลยเหมือนได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากบริษัท
ค่อนข้างดังมากเลยฮะ
ไอพี Honda ก็เลยได้ไต่เข้าไปในแข่งในรายการระดับโลก
ครับถามจริงๆฮะแข่งมาเยอะขนาดนี้เคยมีวันไหนที่เรามีความรู้สึกว่า ไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์เลยไหม
ในความรู้สึกผมแล้วเนี่ยมันไม่มีวันไหนที่ผมไม่อยากขี่เลยคือผมชอบไง
นั่นน่ะสิ อ่าฮะ
เราชอบคือถึงมันผลงานไม่ดีแต่ขอให้ได้ขี่เถอะ
อืม
ที่ไม่อยากขี่เพราะว่าจะยังเด็กด้วยแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
มีเรียนด้วยไงผมเรียนควบคู่ไปกับแข่ง คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะแบ่งแบ่งให้ผมเลย
หน้าที่ในการรับผิดชอบ คุณพ่อดูแลเรื่องแข่งรถไปคุณแม่ดูแลเรื่องเรียนไปหรือเปล่าฮะ
ฮะ แล้วผมต้องทำสองอย่างให้ดีด้วยไง คือมันก็เลยกดดันมันก็เลยแบบ
กดดันเลย มีงอแง
ไม่อยากทำละเอองอแงอย่างนั้นแหละพี่น่าจะแบบประมาณนั้นครับ
มีงอแงมั่งมีงอแงมั่ง ครับ ครับกำลังคุยสนุกเลยนะครับฟิล์มแต่ว่าอาจจะต้องขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าผลงานของฟิล์มหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับโลกอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ซูเปอร์ไบค์ได้ในสนามที่เมืองไทยได้อย่างไรสักครู่กลับมาติดตามในช่วง
ครับ ครับ
Hall of Fame ครับ
เพื่อนก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็พุ่งเข้าไปชนกับเสาไฟ
อ๋อ
แล้วผมก็กระเด็นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็โชคดีที่กลับมาคุยรู้เรื่องคือบางบางคนที่เป็นอาการเดียวกับผมเนี่ย
ครับ ครับ
บางคนก็ไม่ฟื้นก็มี
Hall of Fame สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย ชาโต้เดอะอาร์ต Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคุยกับฟิล์มสนุกมาก ๆ เลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รู้ว่าชีวิตของเด็กตัวเล็ก
ครับ
ๆ คนหนึ่ง ที่คุณพ่อ ปลูกฝังให้รักการขี่มาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็เติบโตมาในเส้นทางของการเป็นนักแข่งโดยเฉพาะเลย ทีนี้มาพูดถึงชีวิตของฟิล์มหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันที่ญี่ปุ่น
ครับ
ก้าวต่อไปยังไงฮะ
หลังจากที่เอ่อเราได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ All Japan รุ่น สองร้อยสิบ นั่นแหละฮะ
อือฮึ
ก็ลงไปหนึ่งสนามก็คือเราทำผลงานได้ค่อนข้างดีก็จบอันดับที่
ครับ
สิบ ซึ่งเป็น ครั้งแรกที่คนไทยได้แต้มในรายการชิงแชมป์โลก
ฮะ
ก็เลยทำให้เหมือนทีมสเปนก็คือทีม Stop and Go เนี่ยเจรจากับทาง
ครับ
เอ พี Honda ว่าอยากได้ตัวนักแข่งเนี่ยไปร่วมทีม
ฮะ ครับ
ในการแข่งขันเอ่อ World จี พี หรือว่ารายการ
อืม
MotoGP นะรุ่น
ฮะฮะ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
คือถ้าเริ่มจากปีแรกที่ไปลงแข่งขันก็คือได้ที่ แปด ครับตอนนั้นฝนตก
ครับ อืม
แล้วก็อีกปีหนึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก เอช อาร์ ซี คือ Honda ที่ญี่ปุ่น
ฮะ
ได้ได้รับการปรับเครื่องยนต์ปรับรถแข่งให้เป็นเหมือนเป็น Official เหมือนทางทีมโรงงาน
ครับ ครับ
Honda ก็เลยเหมือนขยับขึ้นมาอยู่ที่
ฮะ
สาม ที่ สี่ฮะ
ฮะ
จนมาเปลี่ยนในปี สองพันสิบ
ขยับมาเป็นหกร้อยเลยฮะ
ฮะก็คือเปลี่ยนรุ่นการแข่งขันเป็นรุ่น Moto ทู ใช้เครื่องยนต์เอ่อ หกร้อย ซีซี
ครับ ใช่
ก็ดีที่สุดเนี่ยผมก็จบอันดับ สี่ เหมือนกันเกือบที่จะขึ้นโพเดียมแต่ก็qualify
ฮะ ครับ
อยู่อันดับที่ สอง ที่ดีที่สุด
ครับ
ก็หลังจากปี สองพันสิบ นี่ก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์
ใช่
ก็เหตุการณ์ก็คือผมก็ประสบอุบัติเหตุ
ใช่ แล้วก็เป็น
แล้วก็
เป็นอะไรที่คนไทยทั้งประเทศตกใจมากนะกับอุบัติเหตุครั้งนั้น
อ่าแล้วก็คุณพ่อเองก็เสียเหมือนกัน
ครับ
หมอเขาบอกว่ากลับมามันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วฮะ
ฮะ
คือปกติผมจะไม่พูดเยอะแบบนี้ ผมก็รู้ตัวว่าเออเราเราไม่ได้พูดเยอะ
<laughs> เอ๊ะแต่จริงๆการ
คือตอนเนี้ย
การพูดเยอะของฟิล์มกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะ
ครับ แต่ช่วงแรกก็เยอะไปฮะอะไรเงี้ย ก็คุย
<laughs>
แต่ก็โชคดีที่กลับมาคุยรู้เรื่องคือบางบางคนที่เป็นอาการเดียวกับผมเนี่ย
ครับ
บางคนก็ไม่ฟื้นก็มี
วันที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นเนี่ย มัน มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เท่าที่ผมรู้แล้วก็ถามจากเพื่อนน่ะ
อืมอืม
ก็คือเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเพื่อนน่ะเป็นคนขี่แล้วผมมาเป็นคนซ้อนเพื่อนก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็พุ่งเข้าไปชนกับเสาไฟ
ครับเป็นคนซ้อน อ๋อ
แล้วผมก็เด็นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็เสีย
ครับครับ ใช่ครับครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุฮะ
เป็นอุบัติเหตุที่เรา
ซึ่งก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเพราะว่าเพื่อนผมเองก็สนิทมาก
ถูกใช่ใช่ ฮะ
ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ หลายคนคิดว่าฟิล์มอาจจะยุติเส้นทางของการเป็นนักแข่งแล้วคิดไม่ถึงเลยว่าวันหนึ่งฟิล์มกลับมาและจะสามารถขยับมาแข่งในรุ่น
ครับ
Super
World Superbike ในรายการ
World Superbike ฮะ
World Superbike ครับ
World Superbike แล้วก็ประสบความสำเร็จได้
ครับ
ฟิล์มมีวิธีจัดการกับตัวเองตรงนั้นยังไง
การที่ที่ที่ผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมันเหมือนแบบติดติดขัดขัดซึ่งผมทำแล้วมันไม่ได้ คือผมจะเป็นคนแบบถ้าถ้าไม่ได้ยังไงเราก็ต้องทำให้ได้
อืม
คือถ้าถ้าใจเราสู้ใจเราแบบว่าอยากที่จะทำเนี่ย ผมว่ามันทำได้
ฮะ
คือใจเราอยากจะขี่อยู่ ผมก็นั่งเครื่องบินไปเอง ไปดูที่สนามวาเลนเซีย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
สรุปได้กันหมดแล้ว ทีมแข่งครบหมดแล้วในรายการในรุ่น Moto ทู นะฮะ
อืม
ผมก็เลยสอบถามไปจนแบบ มันจะมีทางไหนที่ไหมจะให้ผมได้ขี่แบบเป็นในรายการแบบที่ผมอยากที่จะทำรายการชิงแชมป์โลกให้ได้ ซึ่งผมอยากขึ้นโพเดียมให้ได้ตอนนั้น
ครับ
Honda พี ที อาร์ Honda เนี่ยเขาเขามีนักแข่งที่ว่างอยู่แต่ตอนนั้นเขาอยู่ที่เจเรสสเปน
ฮะ ครับ อือฮึ
แล้วเราอยู่ที่วาเลนเซีย
อือฮึ
แล้วการเดินทางเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ตั๋วเครื่องบิน
ฮะ
แต่ตอนนั้นผมต้องบอกว่าเราก็ไม่มี
อืม อืม
ผมก็เลยแบบขออาศัยทีมที่รู้จักกันนี่แหละนั่งรถบรรทุกไปด้วยกัน
โอ้โหอดทนมากนะฮะอยากให้ย้อนกลับไปพูดถึงวันที่ได้ได้ได้แชมป์ซูเปอร์ไบค์ที่บุรีรัมย์วันนั้น
ครับ
ฮะ
เป้าหมายสูงสุดเลยแน่นอนผมอยากชนะ
ฮะ
เป้าหมายเราลงมาก็คือโพเดียมแต่คือเท่าที่เราประเมินการซ้อมการ
ครับ
qualify ต่างๆเนี่ยโพเดียมก็ยากแล้ว <laughs> ผมก็ตั้งใจว่าเอาว่ายังไงก็คือไม่มีอะไรจะเสียแล้วถ้าถ้าเข้าที่ถ้าเข้าที่สี่เนี่ย
ฮะ
ผมก็ไม่รู้สึกดีใจเพราะว่า ผมอยากขึ้นโพเดียม
ครับ
ต้องเข้าที่สาม
หนึ่งถึงสามเท่านั้นครับ
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบเออพยายามตอนนั้นอยู่ที่สองผมจำได้ที่สองแล้วคือมันก็ห่างกันประมาณหนึ่งวินาทีเวลาเท่ากัน
ใช่
ผมก็คิดในใจถ้าได้ที่สามอะผมจะดีใจถ้าที่สี่ผมไม่ดีใจเพราะว่าเราได้ขึ้นโพเดียมแต่ถ้าที่สองอะกับที่หนึ่งเนี่ยแต่ถ้าที่สองใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ ผมอยากจะได้ที่หนึ่ง อืม
คือ ยังไงก็เอาแต่มันก็ไม่ทันแล้วแต่คือมันเป็นคิดว่าน่าจะเป็นโชคชะตามากกว่า
เป็นสวรรค์สั่งมาฮะวันนั้น
แล้วก็ไป ใช่ ให้รถเขามีปัญหาใช่
มีปัญหาไปปุ๊บเห็นบอกว่าตะโกนอยู่ในหมวกกันน็อกเลย
ใช่ใช่ใช่
ตะโกนกับตัวเองเลยตะโกนว่าไงฮะ
ด่าด่าด่ามันเลยครับ อันนี้อาจจะพูดไม่ได้มันอาจจะเป็นคำหยาบนิดนึง
ครับ
อาจจะตกใจด้วยแล้วแบบผมก็พูดออกมาเลย
ครับ
นั่นแหละ
เหรอฮะ
<laughs> ครับแล้วก็ขี่ไปเลยจนจบ
ครับมาถึงวันนี้เนี่ยก็ก็ก็ยังตรึงตาแล้วก็ตรึงใจแฟนๆมอเตอร์
ครับ
Sports
ก็ยังรู้สึกถึงวันนั้นอยู่ตลอดครับเพราะว่ามันก็
ใช่ใช่ เป็นความทรงจำที่ดี
ใช่ครับ
ครับเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ามาดูนะครับปัจจุบันฟีมนะครับ หันมาเป็นผู้ฝึกสอนดูแลนักกีฬารุ่นหลังและที่สำคัญที่สุดนะครับแต่งงานมีครอบครัวแล้วลูกชายน่ารักมากแล้วก็ตั้งใจอยากจะให้ลูกชายเดินตามรอยคุณพ่อจะเป็นไปได้หรือเปล่าสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง To Beyond ครับ มีแววไหมครับ
มันต้องมีอะไรอยู่มั่งแหละพี่หมายถึงว่ามันต้องมี ดี เอ็น เอ จากคุณพ่อผ่านมาให้ผมอะไรก็ส่งต่ออะไรแบบนี้มันก็
เออใช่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  เป็น generation ที่สามเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
To Beyond สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ Friendly Design จากปตท. น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย โอ เอส Football Academy Back to the Basic Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคุยกับฟีมสนุกมาก ๆ เลยนะครับ ได้รู้มุมมอง ได้รู้วิธีการคิด ได้รู้เส้นทางของชีวิตการเป็นนักแข่งรถของฟีม ย้อนกลับมาถามอีกนิดนึงเพราะหลังจากที่คุณตัดสินใจเลิกที่จะทำหน้าที่ในการที่จะแข่ง เห็นบอกว่าตอนนี้เข้ามาอยู่ในสตาฟโค้ชเพื่อที่จะดูแลนักแข่งรุ่นรุ่นใหม่ ๆ เป็นยังไงบ้างครับ
คือโค้ชของนักแข่งเนี่ยก็คือจะต้องชี้แจงก่อนว่ามันก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลร่างกายสุขภาพต่างๆ
ครับ
แนะนำเทคนิคในการขับขี่รถ แล้วก็ทั่วๆไปเนี่ยผมจะดูแลหมด
ฮะ
แล้วก็มาเป็น เอ่อ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางมาโกโตะธรรมดะซึ่งเป็นอดีตนักแข่ง
ครับ
MotoGP เนี่ยก็จะมาช่วยทำให้ทีมแข่งของ เอ พี Honda Racing Thailand เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ
ฮะ ฮะ
มีมาตรฐานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ก้าวเข้าไปสู่ในการแข่งขันระดับโลก
ฮะปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีเต็มเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ย้อนไปนิดนึงชีวิตครอบครัวเห็นบอกว่าเจอกับภรรยาคุณมดภรรยาคนสวยคุณมดเมื่อปี สองพันสิบ
ใช่ครับ
นะครับ เจอกันที่
ก็สนามแข่งนั่นแหละครับใช่
สนามแข่งนะครับ ตอนที่ฟีมประสบอุบัติเหตุ
ครับ
มดเนี่ยก็มีส่วนที่จะเข้ามาช่วยดูแล
ฮะ ตลอดครับก็คือปีนั้นเนี่ยก็ปี
ครับ
สองพันสิบ ผมก็เพิ่งรู้จักกันเองแล้วก็
ครับ
เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนประสบอุบัติเหตุหนัก คุณพ่อก็เสีย
อืม อืม
ก็มีมดนี่แหละค่ะที่มาช่วยดูแลพร้อมกับคุณแม่ก็คือมาดูแลตลอดต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับครับ และที่สำคัญที่สุด ตอนที่คุณแต่งงานกัน คุณก็บอกคุยกันว่าถ้าเรามีลูกชาย เราจะให้ลูกชายของเราเนี่ยเป็นนักแข่งรถ
ครับ
แล้วตอนนี้ได้น้องโทรฟี่ออกมาซึ่งเป็นลูกชายด้วยตอนนี้กี่ขวบแล้วฮะ
ตอนนี้สี่ขวบแล้วครับ
สี่ขวบแล้วจะเริ่มน้องโทรฟี่เมื่อไหร่
เริ่มแล้วครับ
อุ้ย แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้จักรยานเรียบร้อยไปแล้ว
ตอนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วครับ
ว้าว
ในความรู้สึกผมตอนนี้คืออยากให้เขาเป็นตั้งแต่เด็ก คือถ้าอยากจะเป็นนักแข่งผมก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ครับ
แต่อยากให้เป็นก่อน ก็คือตอนนี้ขี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้แล้ว ผมก็จะซ้อนอยู่ข้างหลัง คือผมปล่อยคลัตช์ปุ๊บก็ให้เขาขี่ได้เลย
อ๋อครับ
คือผมมองว่าถ้าไปขี่คันใหญ่เป็นปุ๊บเนี่ยไอ้คันเล็กๆอ่ะมันมันสบายละ
หมูเลยฮะ ใช่
ก็ตอนนี้ขาเขายังไม่ถึงไง ผมอยากให้ขาเขาถึงก่อน
<laughs>
แต่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ยคือผมขี่ได้เขาก็สามารถบิดได้
ครับ ครับครับ มีแววไหมครับ
มันต้องมีอะไรอยู่มั่งแหละพี่ หมายถึงว่ามันต้องมี ดี เอ็น เอ จากคุณพ่อผ่านมาให้ผมอะไรก็ส่งต่ออะไรแบบนี้มันก็
<laughs> เออใช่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  เป็น generation ที่สามเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ทีนี้ผมอยากอยากจะให้ฟีมบอกกับเด็กๆและเยาวชนครับว่าจริงๆแล้วชีวิตการเป็นนักแข่งรถไม่ใช่ง่าย
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเป็นได้ แต่ถ้าใครมีพรสวรรค์แล้วจะต้องเดินเส้นทางอย่างไง หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนไหน เขาถึงจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักแข่งรถมืออาชีพได้เหมือนกับที่ฟีมทำมาครับ
คือการเป็นอาชีพนักแข่งต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากครับ
ฮะ
แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายคือหมายถึงว่ามันสามารถทำได้ถ้าถ้าถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้วก็เหมือนอยากที่จะเป็นนักแข่งโดยการฝึกฝนฝึกทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนจนมันเป็นความชำนาญคือผมมองว่าถ้าเรายิ่งฝึกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเก่ง
ฮะ ครับ ครับตัวของฟิล์มเองล่ะครับมีโอกาสไหมครับว่า วันหนึ่งจะกลับไปขี่อีกรุ่นพันซีซีเลยสมมุติ
ก็ทุกวันนี้ก็พยายามมีโอกาสผมก็ไปขี่ครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ผมเองก็เป็นเหมือนเทรนเนอร์ด้วยผมก็จะพาทีมของผมนี่แหละ
ครับ ครับ
อย่างนักแข่งทีมช่างเนี่ยเข้าไปทำให้มันเป็นรูปแบบเหมือนการสอนเล็กๆแล้วก็สอนไปด้วยแต่คือพอสอนเสร็จปุ๊บผมก็แอบมาบอกขอสักรอบออกไปขี่
ฮะ ครับ <laughs>
ขี่ที่เป็นของเราคือสอนนี่ก็คือสอนในสนามช้างไงฮะช่วงนั้น
ครับ ครับผมเชื่อว่านะฮะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะมี generation ที่สามกรพงษ์วิไลโรจน์ขึ้นบนโพเดียมตามที่คุณพ่อเขาตั้งใจไว้นะครับทางรายการจะคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจตลอดไปนะครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานะครับนำไปสกรีนด้านหลัง
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าฟิล์มเป็นฮีโร่ในดวงใจของรายการเราแล้วก็จะเป็นฮีโร่ของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศตลอดไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
อันนี้เป็นสบู่อิงออนสบู่สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ฝากไปให้คุณมดดูแลผิวพรรณนะครับดีมากสำหรับสุภาพสตรีนะครับเพราะว่าไม่มีสารเคมีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ อืม
ฟิล์มเป็นคนไทยนะฮะมีลูกชายด้วยนะครับต้องเตะตะกร้อเป็นนะครับพรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจมอบให้ครอบครัวนี้ห้าลูกเลยนะครับนำไปเล่นในครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นการออกกำลังกาย
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
relax นะครับส่วนรูปนี้นะครับชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบให้เป็นรูปที่ฟิล์มกำลังดูแลฝึกซ้อมให้กับน้องๆอยู่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ฟิล์มเองก็กำลังใช้ชีวิตในการเป็นผู้ฝึกสอนอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ทางรายการเราจะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวที่น่ารักของฟิล์ม
ขอบคุณครับ ครับ
ให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะลูกชายตัวน้อยๆนะครับเป็นแชมป์
ครับผม
MotoGP ให้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณฟิล์มรัฐภาคย์วิไลโรจน์สุดยอดนักแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบแชมป์โลกซูเปอร์ไบค์สนามที่สองที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่านักกีฬาที่ถูกสร้างให้ขึ้นมาเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็สามารถที่จะยืนระยะในการเป็นนักกีฬาได้จนถึงปัจจุบันถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มต่อไปในการแข่งขันในระดับโลกแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรหญิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์ Sports บายยูเรกา โอ เอส ฟุตบอลอะคาเดมี่ และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
การ control ลูกตะกร้อ
ฮะ
ดอกตะกร้อ การรับตะกร้อ ทุกสิ่งอย่างเราจะต้องละเอียด
ฮะ ฮะ
กีฬาตะกร้อเป็นกีฬาที่ใช้ความสัมพันธ์ในทีมครบทั้งสามคน
ฮะ
มันขาดตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งไม่ได้เลย
อืมอืม
การเป็นนักกีฬาตะกร้อนะคะ มันไม่ได้ง่ายที่เราจะขึ้นไปอยู่ในจุดของทีมชาติ ยิ่งเป็นผู้หญิง คุณจะต้องรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง คุณจะต้องมีความสามารถระดับไหน คุณถึงจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติได้
ฮะ